เพราะว่าอยากอยากรู้แบบ feel ไม่เจอ feel ในนี้มานานอะ อธิบายก่อนนะคะ การทำปากนะคะ การทำปากนะคะ เราจะใช้น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือในการเช็ดทำความสะอาดนะคะ น้ำทำปากเราจะไม่ใช้ Easy Clean นะ เสร็จแล้วปั๊บเราจะใช้ตัวนะคะทำความสะอาดปาก ตัวนี้คืออะไรคะ นมผักค่ะ เอาความเอาความสกปรกในปากออกได้เลย จะแบบซึมแบบลึกๆเลยแหละนะคะ ตัวนี้ใช้ทั้งหน้าได้เลยนะคะ ตัว Milk Essence ค่ะ Milk Essence นะคะ ตัวนี้นะคะ Milk Essence นะคะ อ่า น้ำเกลือ Milk Essence เล็บนะคะ เล็บปาก เล็บปากก็ใช้ตัวไหนก็แล้วแต่ อ่ะเครื่องมือในการทำปากนะคะ ดูให้คลิปดียาชาค่ะอาจารย์ใช้ยาชาสองตัว เป็นยาชาปาก Easy Pen แล้วก็ยาชาปากแบบนี้นะคะ เป็นหลอดด้วย เป็น Super Eight นะคะ Super Eight นะคะ ทั้งแผ่นทั้งปากกันนะคะ โอเคเนาะ นี่คือเรื่องของยาชา ต่อไป คุยกันเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นใบมีดค่ะ ใบมีดร้อยแปดกับด้ามมีดร้อยแปดทำปาก อาจารย์เรียกว่าใบมีดพิเศษนะคะ ช่วยชีวิตเราได้เยอะมากในการทำงาน อ่า ต่อไปนะคะ เป็นผ้าตะข่ายค่ะ ผ้าแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าแปรงฟันให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ อาจารย์นิยมสักปากช่วงเย็นนะคะ เพราะลูกค้ากินไม่ต้องกินอะไรแล้วนะคะ กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าเสร็จเย็นก็ให้เขาดูดนมหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เขาแปรงฟันให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ จะมีปากกาออกแบบปากค่ะ ปากกาออกแบบปากที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำดื่มสะอาด <laughs> ห้ามใช้อย่างอื่นมาทำนะคะ น้ำดื่มสะอาด อ่ะ อันนี้คือตัวชูโรงเลยนะคะ สี สีที่ใช้เราใช้นะคะ สีของอัลฟานะคะ อัลฟาแม่สีของปากง่ายๆเลย ส้มแดงชมพู เบสิกมาก ส้มแดงชมพูนะคะ เบสิกมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ สีปาก อยากผสมเป็นสีอะไรค่อยว่ากันอีกที ทีนี้ อ่ะ มาวางยาชาปากกันก่อนเนาะ อ่ะ วิธีการทำยาชา วิธีเอาอย่างมีอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ สำลีค่ะ สำลี สำลีนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย อ่ะ เราใช้สำลีนะคะ จุ่มน้ำนะคะ ไว้ อ่ะ แล้วก็วางไว้ตรง ถาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วไปที่สครับปากค่ะ เราทำความสะอาดปากนะคะ สครับปาก ก่อนที่สครับปากเราใช้น้ำเกลือก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเอาน้ำมาเช็ดนะ แรกๆเลยเราใช้สครับปากด้วย ยาสครับปากแต่เราต้องเอาน้ำเกลือเช็ดก่อน น้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือแบบนี้นะคะ จะขวดเล็กขวดใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ น้ำเกลือนะคะ เช็ดปากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะทุกคน น้ำเกลือนะคะ เช็ดปากให้สะอาด น้ำเกลือเลยจ้ะ ทำความสะอาดปากให้สะอาดเรียบร้อยเสร็จปั๊บนะคะ ทิ้งขยะเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัว Milk Essence นะคะ ตัวนี้นะคะ Milk Essence นะคะ อ่ะเอาวิดีโอไม่เกินห้านาทีนะคะ ไปที่ Milk Essence นะคะ ตัวนี้นะคะ เท เทใส่มือค่ะ ใส่นิ้วนี้ก็ได้ค่ะ เทใส่นิ้วไม่ต้องเยอะนะคะ แตะไปที่ปากเบาๆ Milk Essence นะคะ แปะไปที่ปากเบาๆ ตัวนี้จะซึมนะคะ จะดึงขยะใต้ผิวค่ะ เนี่ย ลงแค่นี้เองค่ะ ไม่เยอะนะคะ แปะที่มือเราประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ แค่นี้เองค่ะ แต่ต้องเอาทำตอนที่แบบว่าทำความสะอาดปากให้เสร็จแล้วนะ อ่า แตะไว้ค่ะ ประมาณหนึ่งนาทีผ่านไป ถ้าเราไม่ทำความสะอาดปากเลย แล้วเรานะคะจะไปสักปากเลย เกิดอาการอะไรคะ สักไม่ติด บอกเลย มีอาการสักไม่ติดบางคนเนี่ยหูทาลิปมัน ทานู่นนี่นั่นจนแบบปากนี่มันเยิ้มเลย แต่พอมาสักปาก <coughs> คนที่ <coughs> ไม่ทำความสะอาดปากให้ลูกค้า บางทีลูกค้ามีการปากเน่า ปากเปื่อย ก็มีค่ะ เพราะมีเชื้อโรคในปากอยู่แล้ว หรือบางทีก็สักปากติดยาก ปากมีปัญหาอักเสบ ติดเชื้ออะไรก็มีไปได้นะคะ ถุงมือต้องใส่ตลอดนะคะ เอารูดออกค่ะ รูดเบาๆนะคะ รูดให้มันเป็นเบาๆ นี่เราจะรูดเราแตะน้ำนิดนึงค่ะ แตะน้ำมานิดนึง นี่ค่ะ จะเป็นไม้ขี้ไข่ออกเลยไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ เป็นยางเป็นขี้ไข่ออกเลยไหมเล็กๆเห็นไหมคะนี่ เห็นชัดไหมคะนี่ เล็กๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเป็นขี้ไข่ออกอย่างนี้เลยนะคะ อืม เอากรรไกรมาด้วยนะคะ ครูเปิ้ล กรรไกร กรรไกรเล็กๆมาด้วยค่ะ อ่า เสร็จปั๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม้จิ้มฟันสะอาดนะคะ
ไม้จิ้ม
ไม้จิ้มฟันสะอาด ไม้จิ้มฟันสะอาดด้วยค่ะเร็วนะคะ ไม้จิ้มไฟ สะกิดตรงขอบนะคะ ให้สะกิดตรงขอบปากนะคะ ดึงตึง สะกิดตรงขอบปาก ดึงตึงๆค่ะ สะกิดตรงขอบปากนะคะ ดึงตึง สะกิดตรงขอบปาก ให้รู้สึกเจ็บแสบๆนิดๆนู่นแหละ เพราะอะไรคะ ต้องการให้ยาชาซึมไว ลงไวซึมไวนะคะ สะกิดไปค่ะ เอาแค่ขอบๆนะ นี่สะกิดขอบๆเลยค่ะ สะกิดขอบปากนะคะ ดึงตึงสะกิดนะคะ อ่า โอเค ได้แล้วค่ะ สะกิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทิ้งขยะไปเลยนะคะ อ่ะ ไปที่งานนะคะ ที่เราบีบสำลีใส่น้ำเมื่อกี้นะคะ สำลีไม่จะไปแบบ ไม่ใช่เปียกจนแบบชื้นแบบจนแบบว่าเป็นน้ำเยิ้มนะ เอาหมาดๆค่ะ นะคะ สำลีเอาหมาดๆเสร็จปั๊บนะคะ เราดึงสำลีแผ่นหนึ่ง ดึงให้มันออกข้างๆนิดนึงเห็นไหมคะ ยืดสำลีค่ะ เราต้องยืดสำลีนะคะ ยืดสำลีออกไปนิดนึงค่ะ ยืดสำลี ยืดสำลีค่ะ อ่า ให้มันมีความยาวมากขึ้น เอากัดฟันนะคะ บอกลูกค้ากัดฟันนะคะ แล้วเราก็ดันปากออกแบบนี้ค่ะ อาจารย์ทำคลิปนี้ไว้ให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ช่างใหม่ๆ คลิปนี้เป็นประโยชน์คุณมากมากๆเลยแหละ สำหรับคนมีฟันที่แบบเขาดัดฟัน เราให้ใช้ตะข่ายตะข่ายของผ้าผ้าตะข่ายนะคะ ลงไปด้วย แต่ถ้าไม่ดัดฟันก็สำลีตัวเดียวก็อยู่ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจได้หมด อ่ะ แต่ถ้าชัวร์ๆเรากลัวที่ อ่าเหล็กฟันอ่ะเหล็กดัดฟันจะเกี่ยวกับสำลีเราก็เอาตะข่ายลงไปด้วยนะคะ ทำให้ดูสองอะไรตะข่ายผ้าแบบนี้ค่ะที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ตะข่ายผ้า อ่ะใส่น้ำพอหมาดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ อย่าให้มันเปียกจนชื้นนะคะ ตะข่ายผ้าแบบนี้ จะตะข่ายผ้าแข็งกว่านี้หรือตะข่ายแบบนี้ก็ได้ การยัดสำลีหรือใส่ตะข่ายผ้าเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่ให้ยาชาเข้าปากนะคะ ให้เอาความยาวตะข่ายพอประมาณ ดูจากรูปปากลูกค้านะคะ ดูจากรูปปากนะคะลูกค้าว่ายังไงเอากัดฟันอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ป้องกันในเรื่องของ ยาชาเข้าปากสีเข้าปากนะคะ
สี
บางคนนี่สักปากลูกค้าน่าสงสารลูกค้ามาก เหมือนเคี้ยวหมากเลย เต็มไปหมดนะคะ อ่าทำอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ฟึบฟึบฟึบนะคะ เอามือแหย่ๆเข้าไปอย่าไปแหย่จนเหงือกเขาขาดนะ โหดร้ายได้อย่างนั้นน่ะ เบาๆค่ะหยิบเบาๆแล้วก็หยิบปากแฟบอย่างนี้เบาๆอย่างนี้ <laughs> เสร็จแล้วนะคะอ่าไปที่ตัวนางเอกเลยนะคะ เป็น Easy Pen ค่ะ ตอนนี้ขาดตลาดนะคะ ยาชาปากต้องออเดอร์อย่างเดียวค่ะ อีกสองอาทิตย์ถึงจะเข้ามา เอามารอบที่แล้วนะคะ พันกว่า พันกว่าอ่า กล่องเกลี้ยงปั๊บเลย ตอนนี้มีของปลอมนะคะ ของจีนขายของปลอมอยู่สองร้อยห้าสิบลูกค้าบอกว่ากล่องก็สีคนละสีอาจารย์ แล้วเอามาวางปากลูกค้าลูกค้าปากดำหมดเลย
โอเค ไหนคะอาจารย์
เป็นรูปปากแบบนี้นะคะ เป็น Easy Pen นะคะนะคะ ประชา Easy Pen เป็นรูปปากแบบนี้นะคะ เป็นรูปปากเป็นเหมือนตะข่าย เป็นรูปปากนะคะ เป็นรูปปากเลย เนี่ยเป็นรูปปากกระจับปากอย่างนี้เลยค่ะอ่ะเสร็จปุ๊บนะคะอาจารย์จะมีเทคนิคคืออาจารย์เอากรรไกรตัดเลยค่ะ เอากรรไกรนะคะ ตัดครึ่งอย่างนี้เลยจึ๊บ ตัดให้เกือบขาดเลยค่ะ ตัดให้เกือบขาดแต่ไม่ต้องขาด ตัดซ้ายขวาให้เกือบขาดเลยนะคะอ่าตัดเสร็จปุ๊บ เอามาวางตรงปากลูกค้าเลยจ้านะคะ มาดูตำแหน่งปากที่จะวางนะคะ มันจะมียาชาแบบตัวนี้ยาชานาโนแท้นะคะ ละเอียด นะตัวนี้คือไม่แพ้ไม่เบิร์น วางลงไปจ้ะวางลงไปนะคะ วางป้าบลงไปนะคะ อย่าให้ตรงนี้ชนกันตรงปากข้างในเนี่ย ต้องให้ชนกันนะคะ แล้วพับลงไปค่ะ อย่าให้มันมาถึงจมูกลูกค้า พับลงไปเห็นไหมคะ
ค่ะ
พับลงไป พับลงไป อันนี้ก็พับลงไปค่ะ
ครับขึ้น
พับขึ้น พับขึ้นพับลง ให้มันโดนขอบมากที่สุด เห็นไหมคะ เสร็จปั๊บไป double ยาชา นะคะเพราะเดี๋ยวมันจะแห้ง เราโป๊กมันไว้นะคะ โบกมันไว้เลย
หมายความว่าเอายาเชนครีม
ต้นบัตร ต้นบัตรฮะ
ยาชาครีม อีกอันหนึ่ง
ยาชาครีมเขาเรียกว่า double ยาชายาชาครีมลงไปอีกนิดนึงค่ะ
แล้วก็
ต้นบัตรค่ะ อ่านะคะ cotton bud นะคะ ป้ายยาชาวางตรงขอบอีกนะคะ เขาเรียกว่า double ยาชานะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ให้วางตรงขอบนะ เพราะบางทีมันมีแต่ยาชาน้ำที่เป็นแผ่นบางทีมันระเหย แล้วคุณไม่ wrap ไม่ได้นะ อ่า อัดเข้าไปตรงมุมค่ะ มุมปาก จึ๊บลงไป บอกลูกค้านอนอยู่นิ่งๆ ห้ามขยับปาก ห้ามพูด ห้ามจา ห้ามคุย จะคุยอะไรก็พิมพ์เอาค่ะ อื้อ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 ก็ไม่ได้ เวลาเขาอ้าปาก อื้อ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 นั่น
ยาชาเข้าไป
ยาชาเข้าปาก เรียบร้อยไปเลย ห้ามอื้ออาอื้ออานะวางยาชาปากนะจ๊ะ อย่าเกินห้านาทีนะตรงนั้นนะอ่า
ค่ะ
วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปง่ายๆเลย แรปค่ะแรป เมื่อกี้แรปอยู่นี่ไปไหนนอแรป
สีทองอ่ะ กล่องสีทอง
เอาเสียทองให้อาจารย์หน่อยค่ะ
กล่องสีทอง
หยิบมาค่ะ อ่า แรปนะคะ พอเรายาชาปากเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ แรปค่ะ แรป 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 ดึงแรปออกมาจ้ะ แรปบนแรปล่างแยกกันนะ บนก็คือบนฟืบนะคะ อย่าแรปให้มันเข้าไปหากัน ต้องแยกบนแยกล่างนะคะ แยกบนแยกล่าง อ่า เสร็จปุ๊บ ปกติแรปมันก็จะมี มันก็จะมีไอ้นี่นะ ตัว ตัวตัดแรปนะคะ ไม่รู้ใครดึงมันออก อืม แรปนึง อ่า แรปเนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้ ส่วนมากก็เป็นของจีนทั้งนั้นแหละ แรปมันไม่มีอะไรมาก แยกบนแยกล่างค่ะ แยกบนแยกล่างนะคะ อ่า แรปเราจะแยกบนแยกล่างกันนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ แรปไม่ต้องไปแรปใส่กันนะคะ แรปบนแรปล่างอย่างละชิ้นค่ะ บนชิ้นหนึ่งล่างชิ้นหนึ่งนะคะ อ่า โอเคค่ะ แยกแรปบนแรปล่างนะคะ อืม นี่ค่ะ ข้างในไม่ต้องมาซีเรียสค่ะ ยาชาครีมเบาๆโดนไปไม่เป็นไร เพราะเราไม่เน้นข้างในให้มัน ให้มันชามาก เพราะเราจะสักเฉพาะตรงขอบขอบกับข้างนอก ข้างในนี่คือเกาเบาๆก็ติดแล้ว ก็โอเคแล้ว แล้วไปกี่นาทีคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้คือขั้นตอนการวางยาชาปากนะคะ และไว้อย่างนี้ครึ่งชั่วโมงจับเวลาได้เลยค่ะ เดี๋ยวใครดูไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาคุยในเรื่องของการสักปากอีกรอบหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะคะ วางยาชาไปครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่นะคะ เราใช้ปากกาค่ะ ปากกาออกแบบปากนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ปากกาออกแบบปากไม่ใช่ไปซื้อในร้านสะดวกซื้อหรือร้านอุปกรณ์ขายเครื่องมือเครื่องเขียนไม่ใช่ อันนี้เป็นยาเป็นปากกาแบบปากใช้เฉพาะปากเท่านั้นนะคะ ไม่อันตรายนะคะ เป็นนาโน แล้วเป็นทำจากดอกไม้จากพืชนะคะ ไม่อันตรายนะคะอ่ะโอเค พอเราวางยาชาไปแล้วหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็มามาร์คค่ะ เราจะเอาขอบนอกนะคะ เราเอาสำลีออกจากปากได้เลย แล้วก็มาร์ค ขอปากกาหน่อยค่ะ
ผู้ชาย
ใช่ขอปากกาหน่อยค่ะอ่าได้ละได้ละโอเคโทษที ได้ได้ได้โทษทีมันแห้งอ่ะ เอาขอบนอกนะคะเห็นไหม ดูปากลูกค้านะคะให้ดูนะคะดูดีๆเราต้องดึงสำลีออกไม่งั้นมันจะไม่เห็นรูปปากลูกค้านะคะ เอาขอบนอกนะคะเอาขอบนอกอ่าขอบนอก จะทีจะห่างก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ นะคะเอาขอบนอกนะคะบริวารยางยาชาที่มันซิดเนาะ มันจะไม่เห็นนะคะขอกล้องหน่อยครูสายเอามาถ่ายให้หน่อย หนึ่งสองสามให้หน่อยแล้ว เมื่อกี้กล้องใครถ่าย before ก็เอากล้องนั้นมาถ่ายจะได้สีเดียวกัน กล้องใครคะ
สีดำนั่นแหละค่ะ นั่นแหละ
กล้องใครถ่าย before กล้อง
ต้องรักค่ะ
กล้องชัดไหมต้องรับ
ชัดค่ะ
โอเค อ่ะถ่ายค่ะถ่ายเลยค่ะ
ชัดทุกรูขุมขนเลย
ถ่าย before ถ่าย after อ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการมาร์กปากค่ะ อ่า แล้วใครไปใส่เข็มให้อาจารย์ใจดีใจดี เข็ม คือไม่ได้บอกให้ใส่ไง <laughs> ใจดีใส่ให้อ่ะ
เขาก็เตรียมให้
ใบมีดไม่ใช่ไงใบมีดร้อยแปดจะเป็นซองแบบนี้นะคะดึงออกมาปั๊บ อ่าใจดีมากวันนี้ อ่ะ มันจะมีปลอกสองอันนะคะจะเป็นปลอกแบบไหนคะ
กลมกับแบน
กลมกับแบนเอากลมออกใส่แบนนะคะถ้าจะเดินขอบ
กลมกับแบนค่ะ
เอากลมออกใส่แบนนะคะอ่ามาดูการทำงานใบมีดนี้ใช้คนต่อคนมีคนถามมาเยอะมากใช้ซ้ำได้อีกไหมไม่ได้นะคะแต่ใบมีดแต่ด้ามมันเนี่ยคือใช้ใช้กับใครเมื่อไหร่เป็นคนพันเป็นหมื่นคนได้หมดแต่ใบมีดหมุนนี่ค่ะหมุนค่ะหมุนอย่างนี้ค่ะ หมุนอย่างนี้นะคะหมุนแล้วก็แน่นๆเห็นไหมมันจะมีความแบนมีความแบนของใบมีดเสร็จปั๊บนะคะสีค่ะอาจารย์แนะนำสีปากมันกลัวมันหกนะใส่นิ้ว ให้ใส่เป็นแบบแหวนที่มันมีความนุ่มไหมคะเห็นมีความนุ่มไหม
ค่ะ
มีความนุ่มเนี่ยมันจะมีแบบน้ำน้ำไม่ใช่หกอ้วกได้นะคะใช้แหวนตัวนี้ดีมากถ้าเป็นสักปากให้เรา หงายไปหงายมาอย่างเงี้ยจะเลอะนะคะใช้แบบนี้ค่ะแต่มาแค่นี้ไม่ต้องเยอะเห็นไหมเสร็จปั๊บเดินกลางกันก็ได้ค่ะ ตั้งมีดแบบอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะบอกเราไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ เบาๆ เหมือนในคล้ายเราข่วนก่อนเราข่วนมันก่อน เบาๆนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องแบบโอ้เอาเป็นเอาตาย บางคนนะโหเนาะ เนี่ยทำแค่นี้เองค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ ใครเป็นคนเทสีเนาะ มาเทสีให้อาจารย์อีกหน่อยเร็วไปไหนคะ เปิ้ลไปไหนเนาะ อ่าคุณทรายคุณทรายเทสีให้อาจารย์หน่อยค่ะ เทสีให้อาจารย์อีกหน่อยสีสีเทน้อยไปค่ะ เทสีให้อาจารย์น้อยไป น้อยไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้าใช้แบรนด์ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างกินสีดูดสี แต่แต่มันไม่หกมันดีตรงที่ไม่หก อ๋อโอเค ระวังระวังโอเค
อ่ะ
มันเอาไปไม่ได้ <laughs> พอแล้วโอเคโอเคค่ะ สีต้องมีพอจำนวนพอสมควรนะคะ ดึงมาเลยค่ะ ดึงมาเลยนะอันนี้คือการสักปาก เดินขอบเลยค่ะ เอาขอบให้ติดก่อนนะคะ เอาขอบปากให้ติดก่อนเลย อันนี้นะคะ เอาขอบให้ติดก่อนค่ะ ตั้งใบมีดตรงๆ เอาขอบปากให้ติดก่อนนะ เอาใบมีดดูดสีขึ้นมา ตีขอบปากให้ตรงก่อน อืมนะ อารมณ์เบาๆ เบาจริงๆค่ะ ไม่ต้องแรงเลยนะคะ เบาๆเลยนะคะ ไลฟ์สดเห็นไหม
เห็นค่ะอาจารย์
มันแต่มันไม่เห็นตอนที่อาจารย์ทำมันต้องมาฝั่งนี้
หนูต้องหนูต้องไปถือ หนูต้องไปถืออันนู้นแล้วล่ะ นั่นแหละมีงานแล้ว ไปลองดูถือคนละอันกัน
มันชักออกมาไม่ได้ครูอย่าชัก
อืม
โอเค ยึดแน่นค่ะ
อ่างั้นไล่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์กล้อง
ถ้าไลฟ์สดครูทรายก็ต้องช่วย กลายเป็นปากนูนข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราถึงต้องเอาสำลีออกมาครั้งแรกที่เราเดิน เราเดินไปเมื่อเช้าเนี่ยเดินขอไม่ใช่โทษทีเราวางยาชาไปรอบแรกของการทำงานประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ บางทีเอาอย่างเงี้ยบวมๆอย่างเงี้ยไหมเดี๋ยวสมมติยัดไม่เป็น ยัดไม่เป็นแล้วบวมอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าเราสักแปลกไม่เป็นนึกออกไหม
มาแล้วค่ะ
อารมณ์นั้นเอาวางเลยค่ะวางเลยค่ะวางเลยค่ะวางเลยขอบคุณค่ะ
น้ำมันมะพร้าวมาแล้ว ปีนต้นไม้มาเสร็จแล้ว
เหมือนใส่ฟันยางไปอย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่เห็นไหม
อืม
ถ้าเราจับจับเราเบียดเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าเอออะไรควรจะอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ เห็นไหมแล้วเราก็หยิบปากมาหยิบให้มันเป็นแบบฟึบฟึบแหมเป็นรูปปากอย่างเงี้ยค่ะ
โหแหวนนี่สีไม่หกเลยนะอาจารย์
ใช่ดีมากอ่ะ
อืมแหวนดี
เสร็จปุ๊บว่าเออเอาชัวร์ๆเอ้ยกลัวเขาเจ็บกลัวลูกค้าเจ็บนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ปากล่างแลบไว้แลบแบ่งแยกค่ะ แบ่งแยกดินแดนบนล่างอ่ะหัวปั๊บเสร็จไปไปที่ปากล่างนะจ๊ะถ้าไม่ไม่แลบไม่ได้อ่ะมาที่นี่แปะออกมาอย่างนี้ค่ะ พอเราได้เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บแปะออกมาจ้านะคะเอาสีออกมาแล้วเขย่าขยี้ตรงนี้เลยค่ะ ทีมันก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคราบปากค่ะ
เซลล์
เซลล์ที่มันตาย
อืมเซลล์ตายแล้วอืม
dead cell ตัว dead cell ตายแล้วก็จะมีแต่คนยังหายใจอยู่ ใช่ไหมพี่พัดยังหายใจอยู่ใช่ไหม เล่นกันเองนะคะทีนี้
บางทีก็ตามไม่ทันเนาะกำลังซีเรียสอยู่
อ่ะเดี๋ยวดึงอย่างเงี้ยเอามืออ้อมหัวมาอย่างนี้ค่ะ
กำลังตั้งใจ
มืออ้อมหัวมาเห็นไหมสีก็ยังอยู่ไม่หกเอามืออ้อมหัวมาจ้า
อืม
เปิดเลยค่ะ เปิด เปิดปากอย่างนี้ค่ะ ดึงตึง เปิดปาก อันนี้คือถักเสร็จโดยใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ติดทุกอนูเลยนะคะ เราใช้สุดท้ายเราใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ นวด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 เพื่อให้ปากชุ่มชื่นเห็นไหมคะ สวยไหมเนี่ยค่ะ ไม่บวมด้วยค่ะ
เวลาลอกมันไม่ได้แดงขนาดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ตึงๆนิดๆโอ้ยลอกเป็นชมพูถ้าแดงอย่างนี้อาจารย์รวย ถ้าสักแล้วแดงขนาดนี้รวยไม่ใช่อะไรหรอกคนอยากได้อย่างนี้แหละมันทำไม่ได้ มันติดได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแดงขนาดนี้รวย คนมีคนได้อยากได้สีอย่างนี้เลย แต่มันเป็นไปไม่ได้ มันมียี่ห้อนะคะ ถ้าสีอย่างนี้เลยเป็นสีเคมีแต่ปากมันจะแข็ง
สีแบบไหนคะครู
สักพักแล้วมันจะดำนะคะ สีของเราตัวเองเราอาจารย์ใช้อัลฟารักอัลฟาใช้อัลฟานะจ๊ะเฮ้ยหาสโลแกนใหม่ก่อน
อยู่อยู่ข้างหลัง ครู
รักอาจารย์นกแก้วใช้อัลฟานะจ๊ะ
ครูหยิบสีหน่อย
อ่ะอาจารย์อุตส่าห์ลงทุนหลายล้านบาทจากที่ผลิตสีขึ้นมาได้นี่นะคะ เพื่อช่างไทยเลยนะคะ เราใช้ อุ้ยไม่จากลูกจากลูก
อุ้ยแต่แบบ
อาจารย์
เราใช้ขอโทษขอโทษ
หัวพี่พัด
เราใช้สีนะคะ นาโนแท้มีใบ cer ด้วย เรามาใช้สีนาโนแท้กันเถอะค่ะ แล้วมีใบ cer ด้วยราคาขวดละพันห้าเนี่ย ขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณยี่สิบคนเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าแพงมันไม่แพงอะไรเลย แล้วไม่เป็นอันตรายต่อปากด้วยเป็น nano pigment เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ
อือฮึ
ไม่อันตรายไม่ต้องกลัวมะเร็งปากไม่ต้องกลัวปากแข็งไม่ต้องกลัวปากเขียวปากดำในอนาคต ยิ่งสักเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ปากชุ่มชื่นเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วไม่ป่วยปากไม่ป่วย ชมพูละเลื่อ ชมพูแดงละเลื่อ ส้มละเลื่อนะคะ สนใจถ้าอีไลบล็อกมาได้สามขวด แม่สีส้มแดงชมพูสามขวดนี้ สี่พัน บาทเองค่ะ ด้ามมีดสองร้อยเก้าสิบนะคะ ใบมีดนะใบมีดเมื่อกี้นะคะ ใบมีดก็ใบละร้อยห้าสิบตอนนี้จัดอยู่ร้อยยี่จัดการ ส่วนถ้าเป็นสิบใบก็หนึ่งพันบาท ส่งฟรีให้ด้วยตอนนี้จัดรายการอยู่นะ หมดเขตสามสิบธันวาคมนี้ ซื้อหนึ่งพันบาททุกอย่างส่งฟรี แต่หลังจากปีใหม่ไม่ส่งฟรีแล้วนะจ๊ะ
F หนึ่งชุดค่ะ
นะคะ หาเห็นไหมคะ เห็นสวยไหม
F หนึ่งชุดค่ะ
ค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวค่อยคุยกันใน inbox ใครจะเอาก็คุยใน inbox นะคะ นี่เป็นยี่ห้ออาจารย์เองซุปเปอร์พุทธแปดแปดแปดแบรนด์อาจารย์นกแก้วนะคะ สีก็เป็นตัวอัลฟาเป็นแบรนด์อาจารย์นกแก้วมีใบ cer ทุกตัวนะคะสำหรับสี โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจก็ทัก inbox มาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ